ผลไม้ ให้เลือกที่มีค่าโพแทสเซียมต่ำนะคะ ให้เลือกที่มีค่าโพแทสเซียมต่ำและ ต้องรู้เรื่องนี้ด้วยนะคะว่า1ส่วนของผลไม้นะคะ เขา มีปริมาณเท่าไหร่นะคะเขามีปริมาณเท่าไหร่นะอันนี้เป็นตัวอย่างของผลไม้นะคะที่มีค่าโพแทสเซียมต่ำนะคะพุทราค่ะก็ประมาณ2ผลใหญ่เรียกว่า1ส่วนนะคะเรียกว่า1ส่วนคือใน1วันนะคะทานส่วนหนึ่งก็เพียงพอแล้วสำหรับผู้ป่วยโรคไตนะคะมีองุ่นเขียวนะคะองุ่นดำทานได้ไหมคะไม่ได้นะคะโพแทสเซียมสูงนะเพราะนั้นทานองุ่นเขียวทานได้นะคะแต่ว่า ตรงนี้นี้นะเป็นองุ่นที่มันไม่ได้เม็ดใหญ่มากนะองุ่นสมัยนี้เข้าเมืองไทยก็มีเม็ดใหญ่เบิ้มก็มีนะคะก็ดูกันให้ดีๆนะคะว่าสัดส่วนประมาณไหนนะคะเราก็นับเกณฑ์เป็นองุ่นไซส์ธรรมดาปกตินะคะองุ่นพวงเนี่ยนะคะประมาณ 8-10 ผลค่ะก็จะนับเป็น1ส่วน อย่างมังคุดทานได้นะก็3ผลคิดเป็น1ส่วนนะคะโดยปกติแล้วอะค่ะถ้านับง่ายๆจำง่ายๆเลยเนี่ยมันไม่ต้องมานั่งจำนะเอ้ยถ้าต้องรู้ว่าเป็นอะไรแล้วมันจะต้องนับกี่คำนับง่ายๆเลยค่ะประมาณ 5-6 คำคำที่แบบว่าพอดีพอดีนะคะคำพอดีพอดีปากเรานี่แหละ 5-6 คำนับเป็น1ส่วนนะคะแต่ไม่ต้องอ้าปากกว้างมากนะอ้าปากธรรมดาธรรมดานะคะ5-6 คำนับเป็น1ส่วนนะคะนับเป็น1ส่วนอย่างสับปะรดทานได้นะคะสับปะรดทานได้แตงโมก็ทานได้มาถึงประเด็นแตงโมแตงโมผู้ป่วยโรคไตเนี่ยทานได้นะคะมีระดับของโพแทสเซียมต่ำถ้าเป็นโรคเบาหวานด้วยนี้ไม่แนะนำให้ทานแตงโมนะคะยิ่งเป็นเบาหวานและโรคไตด้วยโรคไตทานแตงโมได้แต่เบาหวานนี่ไม่แนะนำให้ทานเพราะว่ามันจะทำให้ค่า น้ำตาลนะคะเพิ่มขึ้นในเลือดอย่างรวดเร็วเพราะว่าแตงโมเป็นผลไม้ที่มีค่า glycemic index เนี่ยค่อนข้างสูงนะคะจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดขึ้นสูงเร็วแล้วก็จะไม่ดีกับผู้ป่วยโรคเบาหวานนะคะถ้าเพื่อนๆอยากได้ข้อมูลดีๆในการดูแลสุขภาพที่ผ่านการค้นคว้ารวบรวมและการเปรียบเทียบจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ทั้งในและต่างประเทศเพื่อนๆสามารถกดติดตามช่องที่ดูอยู่ตอนนี้ได้เลยค่ะเรื่องหัวใจและหลอดเลือดไว้ใจนี้ค่ะ